แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน แค่ทุกท่านเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับกับเฮงเฮงฟาร์มไก่บ้านและสวนครับ วันนี้เป็นอีกวันนะครับ ได้นะครับ ได้ปลวกนะครับมาให้ลูกไก่นะครับ อยู่3 สัปดาห์ครับดูดิครับโอ้กินเก่งมากเลยครับ พอดีเจอจอมปลวกข้างสวนนะครับเอามาสับให้ไก่น้อยกินนะครับ ครับ ชุดนี้ครับนะครับ โอ้ดูครับดู มีอยู่250ตัวนะครับ ชุดนี้ครับนี่มากินแค่บางส่วนนะครับ อีกบางส่วนอยู่ในคอกนะครับ นะครับโหแย่งกันน่าดูเลยครับเนาะ นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ชุดนี้นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ หรือสนใจพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทางเราก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ ที่เบอร์โทรนะครับ 0942694448 นะครับ ปลวกนะครับเป็นโปรตีนชั้นเยี่ยมเลยครับของไก่ๆนะครับ ของลูกไก่นะครับ ชุดนี้นะครับ 3 สัปดาห์นะครับ ผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หรือจะเข้ามาศึกษาเข้ามาดูก่อนก็ได้นะครับ ผมนะครับ โอเคครับผมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ